วันนี้พาทุกคนมาทำแกงหน่อไม้ดองใส่ไก่นะคะ ใส่ปลาร้านัวๆหอมๆกันค่ะ มาดูขั้นตอนการทำง่ายๆกันเลย ใส่พริกจินดาลงไปตำค่ะ วันนี้พิมพ์ใช้พริกสดนะ ตามด้วยตะไคร้ซอยแล้วก็หอมนะคะ จะเป็นหอมขาวหรือเป็นหอมแดงก็ได้โรยด้วยเกลือค่ะ เพราะว่าจะได้ตำง่ายๆแล้วก็ละเอียดง่ายนะคะ แต่วันนี้พิมพ์จะตำแค่บุๆพอ พิมพ์จะไม่เอาแบบว่าพริกละเอียดเกินไปค่ะ พริกพิมพ์เอาประมาณแค่นี้พอค่ะทุกคนแบบหยาบๆนะ
ส่วนประกอบของเรานะคะก็มีไก่นะคะ วันนี้ก็ใช้ไก่ติดกระดูกด้วยนะ แล้วก็มีหน่อไม้ดองนะคะ มีเครื่องแกงนะคะ มีผักชีลาวต้นหอมแล้วก็ใบมะกรูดค่ะ มาถึงขั้นตอนการทำเลยนะคะ ใส่พริกที่เราตำไว้ลงไปเลยค่ะ เอาไปคั่วให้เกิดกลิ่นหอมนิดนึงนะคะ คั่วไปเลยค่ะ จากนั้นเราใส่เนื้อไก่สับของเราลงไป ผัดให้เกิดความหอมกับเครื่องแกงนิดนึงนะคะ ต่อด้วยใบมะกรูดโรยลงไปเลยค่ะ ที่ใส่ใบมะกรูดตอนนี้เพราะว่าเอามาผัดคั่วตอนนี้กลิ่นมะกรูดเขาจะออกความหอมนะคะ แล้วแต่คนชอบนะบางคนก็ใส่ตอนที่เป็นแกงแล้วแต่พิมพ์ชอบเอามาใส่ตอนที่คั่วกับไก่แบบนี้ค่ะกลิ่นใบมะกรูดเขาจะหอมออกมากับเครื่องแกงเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะแห้งนะคะ เนื้อน้ำจากไก่เขาก็ออกมาคลุกคลิกเหมือนกันนะคะ พอเราผัดได้ 50% แล้วก็ใส่น้ำซุปลงไปเลยค่ะ จากนั้นปิดฝานะคะ ทิ้งไว้ให้เดือดให้ไก่สุกค่ะ ค่ะ เดือดได้ที่แล้วเนาะ จากนั้นเรามาใส่หน่อไม้ส้มของเราเลยค่ะ หน่อไม้ส้มนี่เป็นหน่อไม้ส้มในต่างแดนนะคะ สีเขาก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นหน่อไม้ไซส์เล็กนะคะ ก็ใช้ได้เหมือนกัน รสชาติเดียวกันค่ะ เพราะว่ามันไม่ใช่หน่อไม้บ้านเหมือนที่ไทยเนาะ ไม่เหมือนหน่อไม้ไผ่หวานอะไรอย่างเงี้ย หน่อไม้บ้านเลยค่ะ น้ำแล้วแต่ชอบนะ ใครชอบขลุกขลิกหรือว่าชอบมากกว่านี้ก็เติมได้ค่ะ ส่วนพิมพ์ขอเติมน้ำอีกนิดนึงนะคะ เพราะว่าแกงหน่อไม้ส้มนี่น้ำเขาจะน้ำซุปอร่อยดี ค่ะ ปิดฝาอีกนิดนะคะ รอต้มหน่อไม้สุกอีกสัก 10 นาทีค่ะ ค่ะ หน่อไม้เราได้ที่แล้วนะคะ จากนั้นก็จะปรุงรสเลยค่ะทุกคน ใส่รสดีค่ะ วันนี้ใช้เป็นรสไก่นะคะ เติมแป้งนัวหน่อยนึงค่ะ จากนั้นก็ใส่นางเอกของเราไปค่ะ น้ำปลาร้านัวๆ ตอนนี้พิมพ์จะยังไม่ใส่เกลือหรือว่าใส่น้ำปลานะคะ เพราะว่าหน่อไม้เขายังมีความเค็มนิดๆอยู่นะ ชิมดูก่อน กลิ่นมาแล้ว ใช่เลย จากนั้นก็ชิมรสตามชอบเลยนะคะ ได้รสตามที่ต้องการแล้วนะคะ พิมพ์ก็ใส่หอมไปเลยนะคะ ตามด้วยผักชีลาว ใครมีผักใบแมงลักก็ใส่ไปได้เลยนะคะ แล้วแต่ชอบเนาะหอม เนี่ยค่ะ หน้าตาก็ออกมาสวยแล้ว แกงหน่อไม้ส้มแบบ ง่ายๆ ไม่วุ่นวายไม่ยุ่งยากค่ะ น่ากินด้วยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ปิดเตาได้เลย แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่ของเราเดี๋ยวเราจัดจานเลยค่ะ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ แกงหน่อไม้ดองใส่ไก่ และก็ใส่น้ำปลาร้านัวๆจ้า
แกงส้มหน่อไม้ดองใส่ไก่ทำได้ง่ายๆไม่ยุ่งยากไปลองทำกันดูนะคะ